เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 ณ ห้องประชุมโกษาเหล็กชั้น 2 อาคารลวศรี อาจารย์ดร.ศตพล มุ่งค้ำกลาง คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมด้วยอาจารย์ดร.ภัสยกร เลาสวัสดิกุล คณบดีคณะครุศาสตร์ ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา ร่วมให้การต้อนรับ คุณธีรวัฒน์ จึงยิ่งเรืองรุ่ง นายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีและคณะ และให้เกียรติเป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี กับเทศบาลเมืองสระบุรี จังหวัดสระบุรี โดยมีสาระสำคัญตามบันทึกลงนาม เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการส่งเสริมสนับสนุน และพัฒนาศักยภาพในการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสระบุรีให้สูงขึ้น เพื่อความร่วมมือทั้งด้านการประสานงาน การฝึกอบรม การประชุม สัมมนา และประชาสัมพันธ์ข้อมูลสารสนเทศ และข่าวสารผลงานของครู บุคลากรทางการศึกษา นักศึกษา และนักเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล เพื่อบรรลุตามวิสัยทัศน์ และพันธกิจของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองสระบุรี เพื่อเกิดความร่วมมือในด้านการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา เพื่อสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรม ในการพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรของเทศบาลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตลอดจนเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนความรู้ เทคโนโลยี ประเพณี และวัฒนธรรม และด้านอื่นๆ ที่แต่ละฝ่ายเห็นชอบร่วมกัน อันจะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในด้านการศึกษา และเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ระหว่างครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน นักศึกษา ระหว่างคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กับเทศบาลเมืองสระบุรี ซึ่งทั้งสองหน่วยงานจะประสานความร่วมมือระหว่างกัน และจะสนับสนุนในการดำเนินงาน ตลอดจนติดตามประเมินผลในการดำเนินงาน ตามบันทึกข้อตกลงให้เกิดประโยชน์สูงสุดเป็นระยะต่อไป โดยบันทึกลงนามความร่วมมือฉบับดังกล่าวจะสิ้นสุดสัญญาการลงนามความร่วมมือ ก็ต่อเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดขอยกเลิกสัญญา